สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยค่ะ นี่ค่ะ คือความสุขของเราค่ะ วันนี้นะคะป้าอ้อยก็มีบทความดีๆจะมาอ่านให้เพื่อนฟังอีกค่ะ ทุกท่านน่าจะชอบบทความ เพราะป้าอ้อยได้เอาบทความของคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมมาโพสต์เลือกเอามาเพื่อให้หลายๆท่านได้ฟัง ก็ได้รับการเข้าชมกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ วันนี้มีอีกบทความหนึ่งที่มันโดนโดนค่ะ บทความวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาฟังกันค่ะ ค่ะคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมก็เขียนว่า เคยรู้จักกับลูกชายเจ้าของเจ้ามือหวยค่ะ เคยคลุกคลีเข้าออกบ้านเขา เคยได้ยินเต็มสองรูหูเลยค่ะ เจ้าของบ่อน เจ้ามือหวยเขาคุยกับเพื่อนเขาว่า มึงรู้ไหม คนเล่นหวยนะโคตรโง่เลย มีแต่คนโง่นั่นแหละที่เขาเล่นหวย หวยเป็นการพนันที่คนเล่นเล่นน่ะเสียเปรียบที่สุดเลย โอกาสการถูกเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดนเอาเปรียบขนาดเนี้ย คนก็ยังหวังลมลมแรงกับการเล่นหวย บอล มวยอื่นๆก็ยังมีแค่ซ้ายกับขวา แดงกับน้ำเงิน A กับ B แต่หวยเนี่ยนะ ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า คำคำนั้นแหละทำให้ผมไม่เอาอีกแล้ว คนเรานะ เวลาโดนเอาเปรียบนะ เราก็ยังไม่พอใจเลย แต่พอหวยมันเกมที่สร้างเนี่ยออกมาแบบเอาเปรียบเรา เรากลับยอมให้เขาเอาเปรียบ คิดดูแล้วกันนะ บอลเนี่ย การแข่งบอลมีแค่สองฝั่งนะ ยังทายกันไม่ถูกเลย แล้วหวยอ่ะจะเอาอะไรที่จะทำให้เราไปถูกหวยได้ง่ายๆ หลังหวยออกนะ เจ้ามือหวยนะพาลูกพาเมียไปกินร้านอาหารดีๆ แต่คนเล่นหวยอะนะ ซื้อแกงถุงมากิน ลูกเจ้ามือก็นั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปทำงานไปมหาลัย แต่คนเล่นหวยเนี่ย นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ จริงเปล่า คนที่เล่นหวยอยู่ยกมือหน่อย ป้าอ้อยไม่ยกมือนะคะ เพราะป้าอ้อยไม่เล่นค่ะ หนาวอ่ะ นี่นะ ถ้าไม่ใช่ออกมาทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆ หรือทุกท่านได้ชมนะ ไม่ออกมานั่งทรมานอย่างนี้หรอก <laughs> โอเคต่อ นายผมก็เคยสอนไว้ว่าพวกติดหวยติดการพนันนะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ มันจำได้แต่ตอนที่มันถูกหวยนั่นแหละ ตอนเสียน่ะจำไม่เคยได้เลย เวลาถูกสามตัวตรงๆได้สามหมื่นนะจำจนวันตายเลยว่าเลขที่ถูกน่ะคืออะไร แต่มันไม่เคยจำเลยว่าไอ้งวดที่เสียพันสองพันสามพันสี่พันเนี่ย มันเสียไปแล้วทั้งหมดน่ะรวมแล้วเท่าไหร่ คนติดหวยอะแบ่งออกเป็นสามประเภท ก็คือเล่นติดปลายนวม เล่นเพราะเคยชินรอบข้าง ครอบครัวที่ทำงานเขาเล่นกันหมด พวกนี้เล่นไม่เยอะ แต่ถ้านับดีๆ ก็เสียไปแล้วเป็นแสนนั่นแหละ ข้อสองเล่นเพราะชอบ มันมีจริงๆนะ แบบชอบหวยบ้าหวยหมกมุ่นอยู่กับมัน จดจ่ออยู่กับมัน พวกนี้เล่นหนัก เล่นทีเป็นหมื่นเป็นแสน เอาเงินที่ไหนมาเล่นกันนะ แล้วบอกว่าไม่มีจะกิน อืม พวกที่สาม พวกสิ้นหวังกับอาชีพ หมดหวังกับอนาคต หมดหวังกับตัวเอง รู้แล้วว่าทำไงก็ไม่รวยได้ ทำงานมา ยี่สิบสามสิบ ปีก็ไม่รวย ไม่ก้าวหน้า หวยเนี่ยแหละ เป็นความหวังเดียว พวกนี้ก็จะเล่นหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วบอกว่าไม่มีเงินเก็บ ส่วนตัวผมอยู่บ่อนมากับนายสองปี เห็นทุกอย่างเลย เห็นคนชิบหายย่อยยับ กับหวยการพนันมาไม่รู้เท่าไหร่ ผมไม่เอาการพนันทุกชนิด ลองมาถามตัวเองดูระหว่างตั้งใจทำมาหากิน พัฒนาตัวเองกับหวังถูกหวยหกล้านเนี่ยนะ ในสิบหรือยี่สิบปีอันไหนจะมีโอกาสมากกว่ากัน ใครชอบใครเล่นเรื่องของคุณ เงินของคุณไม่ใช่เงินผม ชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตผม ผมแค่ไม่เอาและ อยากบอกลูกผมด้วยว่าผมภูมิใจ พ่อสำเร็จมีเงินล้านได้ เพราะตั้งใจทำมาหากิน สิริทัศน์สมเสงี่ยม เป็นบทความที่อยากให้เอาไปอ่านทวนหลายๆ ครั้งฟังบ่อยๆ แล้วคิดให้ดี มันจริงไหมเนาะ <laughs> แล้วก็ก่อนจะลาจากลามาดูซิป้าอ้อยเนี่ยทนหนาวแค่ไหน <laughs> หิมะข้างนอกอะขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ มันหนาวแบบสั่นสะท้าน อุณหภูมิตอนนี้ติดลบประมาณ สิบห้า องศานะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าทำเพื่อพวกคุณแล้วนะ ไม่ออกมานั่งหรอก ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมและรับฟังสั่นไปหมดแล้วเนี่ย แล้วเราเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย